มากทุกคนโอเคค่ะ เริ่มนะคะ สวัสดีค่ะ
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 นักแสดงจากซีรีส์
Apple My Love ถึงเธอที่รักค่ะ
Apple My Love ถึงเธอที่รักค่ะ
สวัสดีค่ะ ออมนะคะรับบทเป็นคริสค่ะ
โฟค่ะ รับบทเป็นการค่ะ บีเบลค่ะ รับบทเป็นซอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ปลายฟ้าค่ะรับบทเป็นมีนค่ะ
กันค่ะรับบทเป็นแนตตี้ค่ะ
เย้
เย้
วันนี้มาถึงเดินทางมาถึงจุดเริ่มต้นของจริงแล้วตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมาก
จะบอกว่านอนไม่หลับไปเลยค่ะ
ที่สุด
จริงค่ะ
คือเมื่อคืน
มีคนนอนหลับคนเดียวเมื่อกี้สำรวจมาแล้วก็คือคนนี้
เมื่อวานนี้เลิกงาน
หลับมาทุกสถานการณ์นะคะ
เลิกงานปุ๊บโป๊กเต็มตัวพร้อม
ป๊อก
พร้อมนอนเลย
ยังเหรอ
จริง
เราชอบนอนไง
อ่า
ค่ะก่อนจะมาถึง อี พี หนึ่งเนาะมันก็มี อี พี ศูนย์แต่ละคนได้ดู feedback ตัวเองมันเป็นยังไงบ้าง
ก็อย่าง อี พี ศูนย์นะคะ เป็นแบบว่าแนะนำตัวละครกับแนะนำแบบตัวพวกเราเองก็ทำให้ทุกคนอะรู้จักพวกเรามากขึ้นรู้จักตัวละครมากขึ้น ก็รู้สึกว่า
ใช่ค่ะ
มันผ่านมาไวมากเลยเนาะ
มันเดินทางมาเร็วมากเพราะเหมือนวันนั้นตอนที่เราถ่าย อี พี ศูนย์คือเรายังไม่ได้เปิดกล้องเลย
ใช่
วันนี้คือเราจะได้ดู อี พี หนึ่งแล้ว
ไวมากไวมากจ่ริง
ใช
ไวมาก
ไฟฟ้าบีเบลเราเป็นยังไง
รู้สึกภูมิใจค่ะ ภูมิใจในตัวเพื่อน ภูมิใจในตัวเพื่อนๆทุก
ตัวเองด้วย
ใช
คนในตัวในตัวเองด้วยภูมิใจในตัวทั้งอ่า
่
APPLE ทั้งห้าคนเลย
จริง
แล้วน้องการล่ะคะ
หนูก็คงตอบใกล้เคียงเหมือนเพื่อนก็รู้สึกว่าเราก็เดินทางกันมาไกลแล้ว แล้วก็แบบเหมือนตอนถ่าย อี พี ศูนย์คือแว็บเดียวจริงๆเหมือนแบบเพิ่งผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วเองอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็รู้สึกว่าประทับใจและภูมิใจในตัวแบบเพื่อนๆทุกคนหรือว่านักแสดงทุกๆคนที่ผ่านมาตรงนี้มาเลยค่ะ
feedback จากคนใกล้ตัวของแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
คือส่วนมากสำหรับออมนะเขายังไม่ได้พูดอะไรมากเพราะว่า อี พี ศูนย์มันยังแบบว่าไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าให้เห็นแบบเป็นชิ้นเป็นอันว่าเออแต่ละตัวละครเป็นยังไงแต่เขาก็บอกว่าแบบอยากติดตามดูว่าจะเป็นแบบไหน ส่วนมากอะค่ะเนี่ยจะเป็นแบบแนะนำตัวพวกเราว่าเป็นยังไงบ้างเขาก็บางคนที่เขาไม่รู้จักอย่างแบบไฟฟ้าบีเบลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เออ
ใช่ ฮะ
แบบเดี๋ยวจะตามคู่นี้คู่นี้น่ารักอะไรอย่าง
อือหืออือ
ใช่
เงี้ยค่ะ
หือ
เพื่อนๆก็เชียร์
ของโป๊กนี่คือต้องบอกว่าแค่ อี พี ศูนย์พ่อแม่ก็เปิดช่องอมรินทร์ดูเลย ดูสดเลย <laughs> นี่ดูคือถ่ายลงปุ๊บครอบครัวเลยว่าแบบนั่งดูอยู่นะ
อ่า
ก็คือน่าคนภูมิใจที่สุดคงจะเป็นพ่อกับแม่ที่สุดแล้วจริงๆ
น่ารักมาก ค่ะ เบลเหรอ ตลกอ่ะ ของเบลก็ เป็นคุณแม่นี่แหละค่ะที่แบบว่า ถ้าถ้ารู้พอเห็นว่าลูกสาวแบบว่าได้มาอะไรเงี้ยเขาก็เอาไปขายเอาลูกสาวไปขายอะไรเงี้ยค่ะไปแบบ
อืม
บอกเอาไปบอกว่าเออเนี่ยอย่าลืมมาดูนะอย่าลืมมาติดตามนะอะไรเงี้ย
โฆษณาเพื่อนบ้านว่าไง
เป็นคนเพื่อนบ้านค่ะแล้วก็จะมี
เขาบอกว่าไม่ใช่แค่ที่บ้านเขาบอกที่ตลาดด้วย
อื
อ่า
ม
บางทีบางทีเราเน้นแบบใกล้ตัว
อ่าเริ่มจากจุดเล็กๆ
อ่าเรา เราเน้นขายตรงเน้นเน้นอยากใกล้ๆก่อนอ่า
เออ ใช่
ค่อยกระจายออกวงนอก
แล้วมีคุณยาย support ด้วยอีกแรงหนึ่งอ้าวไปเลยเป็นคู่เลยอย่างงี้
อ่า ต้นซอยยันท้ายซอยต้องรู้ นี่หลานเป็นดารานะ
ถูก
อ่า ดาราดารา
ใช
แล้วผู้มีประสบการณ์สูงสุดล่ะ
่ เอ
จ๋า
เธออะเธอล่ะ
จ๋าเลย
ก็ก็ไม่ค่อยมีอะไรค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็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 โอเคค่ะมีความสุข
พ่อของเต็งเสียงแผ่วเลยนะคะ
เขาเป็นอันนี้ไงเขาเป็นลูกคนแรกของกองทัพในห้าคนนี้
มีความสุข อ่าก็อ่า พ่อกับมีพ่อกับแม่อีกคนนึงอีกคู่หนึ่งที่เขาภูมิใจในตัวพวกเราด้วยพี่พี่เขตค่ะอ่าที่เขาที่เขาฟูมฟักพวกเรามาตั้งแต่เป็น APPLE ตัวน้อยๆตอนนี้ตัวโตแล้ว
อาการราคาคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนแบบหลังจากที่รู้ก็เป็นคนแรกที่รู้ก็คือน่าจะเป็นคุณแม่เพราะว่าคุณแม่ก็อยู่ในทุกแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทุกขั้นตอนของการเข้ามาในบริษัทกองทัพอะค่ะก็คือแบบแกก็จะแบบเหมือนแบบภาคภูมิใจเป็นพิเศษแล้วแกก็จะแบบบอกครอบครัวอะไรแบบเนี้ยค่ะครอบครัวก็จะแบบ feel แบบเฮ้ยลูกเราเป็นดาราแล้วเหรออะไรแบบลูกเราเป็นนักแสดงแล้วเหรออะไรแบบทุกคนจะแบบงงมากเพราะมันแบบด้วยความ process ของตัวซีรีส์นี้มันไวจริงๆนะคะ ก็ทุกคนจะแบบเฮ้ยแล้วเหรอแบบประมาณนี้
อืม
อะอย่างวันนี้
เพราะว่าเราก็ถ่ายไว้ด้วยอ่ะ
เลยเหรอ
ใช่ถ่ายไวมาก
แล้วก็ปิดกล้องไปแล้วด้วย
ใช่เรียบร้อยค่ะ
มันปิดกล้องใจหายไหม
โอ้ยใจหายม
ใจหาย
คิดถึงว่าอยากไปกอง
าก
ใช่
อีก
รู้สึกเหงามากค่ะพอแบบว่า
ไหม
ใช่ค่ะ
ปิดกองตอนแรกรู้สึกว่าเอ้ยก็ตื่นเต้นจะเรียบร้อยแล้วไปดูกันแต่พอแบบวันถัดไปอ่ะใจหายมากเลยอยากอยากไป
มันคิดถึงอ่ะ
แบบเราจะไม่ได้นั่งอ่านบทแล้วหรอ
กอง
เราจะไม่ได้ไปกิน่ข้าวกองแล้ว
ใช
ใช
หรอ
ใช่ใช่
ข้าวกองอร่อยมากเลยอ่ะ
่
แล้วบรรยากาศกองมันสนุก
ถูกขอบคุณนะคะเขา
ใช
อ่ะมีค่นเยอะอะไรอย่างเงี้
กองอร่อยมาก ใช
พี่ๆในกองคือ่น่ารักเลยแบบอยากไปเจอพี่ๆในกอง
ย
เขาแบบอยู่
บ่อย
ใช่
เป็นเพื่อนคุยเวลาเราเหงามากอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ เนี่ย ข้างหลังนั่งคุยกันแล้วไม่ต้องไปไม่ต้องไม่ต้องข้างหลังข้างหลังคุยกันแล้วไม่ไม่ฉันเหนื่อยฉันเหนื่อย
อะแต่งตัวสวยขนาดนี้แสดงว่าวันนี้ต้องมีโชว์
ๆว้า
ว้าย
แน่นอนอยู่แล้ว
ยังอ่ะ
ก็อยากเป็นอย่างนั้นแต่ว่า
ยังอ่ะยังอ่ะ
เราโชว์คนเดียว
เฮ้ย
อุ๊ย
แต่ว่ามันมีการออมอ่ะเอามาร้องเพลงประกอบ
เราเป็น
อ่าอ่
ประกอบซีรีส์เรื่องนี้
อ่
า
ก็เลย
า
อ่ามีโชว์เล็กๆน้อยๆเป็นพิเศษจากออมนะคะก็แต่คนอื่นอ่ะเราก็จะมีการพูดคุยสัมภาษณ์ถึงเรื่องราวการถ่ายทำเรื่องเรื่องราวในซีรีส์ว่าแบบเป็นยังไงเพื่อให้ทุกคนแบบว่าตื่นเต้นที่จะไปดูกับเรา
ว้า
เพลงชื่ออะไรคะพี่ออม
เพลงชื่ออะไรนะให้ฉันที่รักได้ไหมอ่า
ให้ฉันเป็นที่รักได้ไหม
พี่โกบอกอีกแล้วเหรอ
ทุกครั้งเลยค่ะว่าให้โฟกตอบตลอดตกลงเพลงใคร
อีกแล้วเหรอ
อ่าเขาเขาเขาเว้นไว้ให้เขา
อ่
อีกคนนึงตอบไง
เขาได้แบบว่า
า
อ่าเขานัดกันมา
เป็นจังหวะเป็นจังหวะ
โอเค
เพราะว่าอยากเพราะว่าอยากให้เขาเป็นคำถามถามเราหรือเปล่า
ยินดีค่ะยินดี
แบบไงเขาไม่คำตอบไง
เออ
โอ้
เฮ้ย
เอา เอา ไปกันเบล กลับกันเถอะ
ไม่แต่นานๆทีนะเมื่อกี้ซีประวัติศาสตร์
ยังไงดีเนาะ
ช็อกช็อกเลยนะช็อกเลย
เนาะ
มันไป
นะ
คิดออกพอดีทุกคน
อัตโนมัติ มันรันไปอย่างอัตโนมัติ
เห็นไหมระยะเวลา
พี่ออม
เขาเรียกว่าซึมซับ
ถึงสองปีมันก็
เฮ้ย
พี่ออมเข้าใจคำว่า
ใช่
ครับ
สังคมหล่อหลอมยัง
เออมันสองปีมันก็ต้องได้
เฮ้ย
อ่
แน่ๆก็เลยแล้วประ
อ่
า
วัติศาสตร์มันเป็นครั้งแรกจริงที่เราแบบว่าเล่นมุกได้อ่ะ
า พี่ออมเก่งมาก
ตอนนี้พ่อช็อก
วันนี้อยู่ด้วยกันทุกวันมันก็ต้องนิดนึงนะพี่
โกจดจดเลยพี่โกจดเลย
ดู
เมื่อกี้ถ่ายไว้ใช่ไหมคะ
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนจะต้องไปแคปตัดเป็นไตตัดเป็นไฮไลท์เนาะ
ตัดเป็นไฮไลท์เลย
เอ็ม วี พี เลยเมื่อกี้ เอ็ม วี พี
อ่ะอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็จะแบบทุกคนก็ได้ดูพร้อมกันอ่ะให้แต่ละคนฝากหน่อยสิอ่ะเริ่มจากน้องกันก่อน
จ้ะ
ก็ ยังไงดีเนาะก็ อี พี หนึ่งก็ฝากติดตามพวกเราทั้งห้าคนแล้วก็อาจจะมีตัวละครมาอีกอะไรแบบนี้เป็นพี่ๆอะไรแบบนี้ค่ะก็รอดูความวุ่นวายของตอนแรกได้เลยเพราะว่าแบบมันมันสนุกอะพี่มันแบบมันจะมีความแบบ comedy อะไรนิดหน่อยก็เตรียมเสียงหัวเราะได้เลยนะคะ
อ่า
แจ้บอกว่าพวกเราแอบดู อี พี หนึ่งกันไปแล้วนะ
อ่า
อ่าวันนี้วันนี้แค่แบบแกล้งๆมาดูกับแฟนคลับอยากให้แฟนคลับทุกคนมาดูด้วยกัน
อ่ะ
เก่งแก
อ่ะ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 
ขายสิ
ไข่ก็ อี พี หนึ่งสนุกค่ะเป็นการแบบ introduce ของอ่าแต่ละตัวละครเนาะว่าแบบแต่ละตัวละครมีอะไรยังไงลักษณะนิสัยเป็นยังไงชื่ออะไรทำอะไรบ้างมาจากไหน มีมวลแบบหมู่มวลอารมณ์ของแก๊งเพื่อนยังไงก็ฝากฝากฝากด้วยนะคะ
อ่า
เออเออเขาเขาอ่ะเออเออเออ
ฝากฝากใช่ไหม ค่ะก็ จะบอกว่าฝากพวกเราชาว Apple ทุกคนด้วยนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่พวกเราแค่ห้าคน แต่ก็ยังมีนักแสดง อื่นๆอีกด้วย แล้วก็มีทีมงานพี่ๆทีมงานเบื้องหลังทุกคนนะคะ อยากจะบอกว่าทุกคนตั้งใจมากๆในผลงานโปรเจกต์ชิ้นนี้นะคะ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะคะ ติดตามพวกเราเยอะๆ ช่วย อ่าเล่นแท็กของพวกเราเยอะๆด้วยนะคะ จะบอกว่าพวกเราเนี่ยรออ่านรอแบบว่าตอบกลับรอเล่นกับทุกคนเยอะๆมากเลยค่ะ
อ่ะวันนี้มีแฮชแท็กอะไร
วันนี้แฮชแท็ก
มันจะมีแฮชแท็กแฮชแท็กของงานนะคะกับแฮชแท็กของ
แอปเปิลมาเลย อ่า
อี พี หนึ่ง
ค่ะ
ก็แฮชแท็กของงานเป็นอะไรนะ ลืมอ่ะ
แฮชแท็กของ อี พี หนึ่งเลยก็ได้ฝากแฟนๆหน่อย
เป็น Apple อี
Apple อีพีหนึ่งค่ะ
พี หนึ่ง
อ่าอ่ะพี่โฟกยังไงว่าแฟนๆหน่อยสิ
อ้อเลยล่ะคะ
<laughs> ไปจ้ะ
ก็เลยค่ะ
ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ อี พี หนึ่งแล้วก็จริงๆไม่อยากฝากแค่ อี พี หนึ่งอยากฝากทุก อี พี เลย
ใช่ค่ะ
อยู่ไปด้วยกันจนจบเลยเนาะอยากเติบโตไปกับทุกคน
ใช่
feedback เป็นยังไงก็สามารถบอกพวกเราได้พวกเราพร้อมที่จะน้อมรับทุกอย่างเลยแล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาเติบโตไปกับทุกคนจริงๆดูกันเยอะๆนะ
โดนแล้วทั่วหน้าโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
มีมุกจีบพี่พี่แฟนคลับสักมุกไหมอยากให้คิดระหว่างพี่ออมฝากซีรีส์
อ่า
โอ้ย
ได้แล้วปิดท้าย
พี่ออมฝากซีรีส์
ก็สำหรับออมนะคะ เรื่องนี้นอกจากออมกับโฟกแล้ว เพื่อนๆนักแสดงก็ตั้งใจกันมาก ทีมงานข้างหลังทุกคนก็ตั้งใจกันมากนะคะ ก็ หวังว่าจะเป็นรอยยิ้มให้ทุกคนได้ไม่มากก็น้อย ก็เหมือนที่น้องบอก คนที่แบบว่าติดตามเรามาก่อนหน้านี้ก็ขอบคุณที่ยังอยู่นะคะ แล้วก็คนที่เพิ่งมาก็อยากให้เติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ ก็ฝากซีรีส์ Apple My Love คือเธอที่รักด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
ด้วยค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
อ่าถือซะว่า
เฮ้ยอย่าลืมอย่าลืมฝากเพลงประกอบด้วยนะคะอะไรนะ
อ่า
อ่า
ให้ฉันเป็นที่รักได้ไหม
อ่
อ่
สรุป
า
า
คือเหมือนต้องให้หนูลองแล้วนะจริงๆ
ออกอากาศวันอะไรคะช่องทางไหน
ออกอากาศทุกวันเสาร์นะคะทางช่องอมรินทร์ทีวีช่องสามสิบสี่เวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้าค่ะแล้วก็ยังสามารถชม
ค่ะ
uncut ได้นะคะที่ไหนคะ
ที่วี
อยากใครอยากพูดไหม
ทีวีอ่ะที่ วี ที วี กับ GagaOOLala นะคะ แล้วก็ห้าทุ่มสี่สิบห้านะคะ ที่กองทัพอ่า
Production
ใน YouTube Channel
YouTube
ใช่ค่ะ
สักมุกสิพี่โฟ
ถ้าทุกคนไม่ยิ้มให้หนูนะ ถ้าหนูเล่นไปอะ สัญญาสัญญาก่อนว่าจะสัญญาก่อนว่าจะส่งยิ้มกลับมาให้ทุกคน
ที่เราหัวเราะ
อ่า
เนี่ยหนูยิ้มละ
ยังไม่ได้เล่นเลยยิ้มแล้วอ่ะ
อ่า เอาเขาเขารอเขา support ไงเขา support
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
ได้พร้อมแล้ว
แอปเปิลน่ะสีแดง แต่รักพี่ๆทุกคนอย่างแรงอ่ะ พวกเราเองนะคะ
อ่าเขายิ้มเขายิ้มแล้วเขายิ้ม
ยิ้มยิ้มยิ้มโอ้ย
เก่งมากน้องฟอก
อ่ะปิดท้ายไม่ได้เพราะว่าเรามี challenge ของเพลงด้วยใช่ไหม
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นนักร้องนำหนึ่งแดนเซอร์สี่นะคะ
ตายแล้ว
ใช่ยินดี
เหมือนเดิม โอเคมาเลยพี่ออม
อ่าสามสี่ขึ้นมือได้เลย
มันยาวจัง
ยัง
เออไม่ใช่
อะไรเนี่ย
เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน
ค่ะเข้านี้
มาถอยหลังนิดนึงไหมเดี๋ยวระวังนะ
ระวังนะระวัง ได้ด้วยกัน
มี
แค่เธอเท่านั้นที่ฉันจะยอมทำตามได้ทุกอย่างเพราะว่ารักเธอ แม้ว่าจะต้องเสียใจขอแค่เธอ ได้ทำสิ่งที่เธอ
ที่เธอ
วาดไว้
เออขอบคุณค่ะ
พี่ออมร้องกันได้แล้ววันนี้
เก่งมาก
อ้าวฝากหน่อยเพลงปล่อยสตรีมมิ่งเมื่อไหร่คะพี่ออม
อี พี แรกของเรามัน สิบสอง ใช่ไหมคะ ไม่ให้รอกันนานเลยค่ะ สตรีมมิ่งทุกสตรีมมิ่งเลยนะคะ สิบสาม ค่ะ วันถัดไปได้เลยว้า
อ่า
เต้นเต็มเพลงแล้วพี่ออม
เย่
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
insert ค่ะ